ครูสิตาคว้ารางวัล The Best of International CEO of World Class Awards 2022 ครูสิตาหรือคุณพันสิตา ศักดิ์ศิริธนากุล ไลฟ์โค้ชชื่อดังและ CEO ธุรกิจโรงงานผลิตสกินแคร์และอาหารเสริมภายใต้ชื่อ บริษัท Health World International จำกัด ที่ช่วยส่งเสริมให้แพลตฟอร์ม TSW Intergrowth เติบโตอย่างมั่นคงและสร้างคนให้สำเร็จไปทั่วโลก การันตีด้วยรางวัลระดับเอเชีย กับรางวัล The Best of International CEO of World Class Award 2022 จากสมาคมพัฒนาศิลปาชีพ และสมาพันธ์ความงามประเทศเกาหลีใต้ World Class Awards 2022
ก็รู้สึกถึงความเชื่อมั่นเนาะแล้วก็มั่นใจขึ้นค่ะ วันนี้เราก้าวไปอีกขั้นหนึ่งกับโรงงานผลิตสกินแคร์อาหารเสริม Made in Korea แล้วก็ Made in Thailand นะคะ ปกติมารับในนามของการสร้างตัวแทน แต่ว่าวันนี้มารับในนามของโรงงานผลิตก็รู้สึกประทับใจแล้วก็มีความสุขมากขึ้น แล้วก็ที่สำคัญคือรู้สึกว่าคนของเราก็พร้อมที่จะเติบโตไปมากยิ่งขึ้นนั่นเองจริงๆ โรงงานผลิตเนี่ยเนื่องจากว่าแฟนเป็นโรงงานผลิตอยู่แล้วนะคะ มาก็ปีนี้ปีที่ 6 เข้าปีที่ 7 แล้วนะคะกำลังจะเข้าปีที่ 7 แล้วก็จริงๆแล้วเราก็ได้ขยายลายผลิตกันเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะการคิดสูตรพิเศษที่สำหรับลูกค้าของเราและที่สำคัญประสบการณ์ของเราค่ะคือประสบการณ์การเป็นตัวแทนมาก่อน และก็เป็นเจ้าของแบรนด์มาก่อนดังนั้นเราจะค่อนข้างที่จะช่วยเหลือคนที่มาผลิตแบรนด์กับเราให้เติบโตได้ง่ายมากกว่าปกตินะคะ ดังนั้นรางวัลนี้ก็น่าจะทำให้คนทุกคนทั่วเอเชียนะคะได้เลือกประเทศไทยเป็นฐานทัพในการผลิตแบรนด์มากยิ่งขึ้นค่ะ เป็นสกินแคร์อาหารเสริม Made in Korea แล้วก็ Made in Thailand ขึ้นอยู่กับลูกค้าอยากได้ Made in Korea เนี่ยเรามีpartner มากกว่า 30 โรงงานเลยนะคะ ก็ลูกค้าสั่งผลิตอะไรก็ได้นะคะเกี่ยวกับสกินแคร์อาหารเสริมได้หมดเลย ส่วนใหญ่เนี่ยเนื่องจากว่าเรามีpartner ค่อนข้างเยอะเนี่ยกำลังการผลิตนี่ไม่ได้มีส่วนในการจำกัดเลยนะคะเรียกว่าได้เต็มที่นะแต่ผลสุดท้ายเนี่ยเราไม่ได้อยากให้ลูกค้าที่เข้ามาผลิตกับเราเนี่ยเน้นเรื่องรายการผลิตที่ค่อนข้างเขาเรียกว่าต้องผลิต volume เยอะเท่านั้นถึงจะได้ถูกแต่เราเน้นคุณภาพมากกว่าและทำให้ลูกค้าได้เติบโต เราเน้นสร้างแบรนด์ให้เขาเติบโตจริงๆเนี่ยคือระยะยาวค่ะ เราไม่อยากได้ลูกค้าแค่ครั้งเดียวแล้วลงตุ้มแล้วลูกค้าเจ๊งอย่างเงี้ยแต่เราอยากให้ลูกค้าเติบโตไปร่วมกันกับเรานั่นเองค่ะ ลูกค้าสามารถซื้อสูตรลิขสิทธิ์ได้เลย สมมติว่าเรามีงานวิจัยออกมาตัวหนึ่งที่ไม่สามารถมีสารสกัดที่อื่นทำได้อย่างเงี้ยค่ะเราก็มีทีมวิจัยค้นคว้าจาก Made in Korea นะที่ประเทศเกาหลีแล้วก็ประเทศไทยนะคะลูกค้าก็จะได้สูตรลิขสิทธิ์นั้นไปเลยโดยเราเนี่ยมีการเซ็นสัญญานะคะเพื่อไม่ให้ลูกค้าเนี่ยเขาเรียกว่าเกิดความวิตกกังวลเนาะว่าเอ๊ะฉันจะได้สูตรนี้จริง ๆ หรือเปล่าเราเซ็นให้เลยว่าเป็นของคุณคนเดียวอย่างเงี้ยทำให้ลูกค้าเกิดความเชื่อมั่น และที่สำคัญเราอยากจะช่วยให้ลูกค้าทุกคนเติบโต เราไม่ได้อยากได้เงินคุณนะคะ เพียงอย่างเดียวเนาะเงินเป็นส่วนประกอบที่เราควรจะได้อยู่แล้วล่ะแต่ผลสำคัญคือเราอยากให้ลูกค้าเติบโตได้จริงๆ และลูกค้าจะได้ไปช่วยคนได้จริงๆนะกับการสร้างผลิตภัณฑ์ดีๆนั่นเองค่ะเริ่มต้นหลักพันก็สามารถที่จะสร้างแบรนด์ได้แล้วเดี๋ยวนี้นะคะ
อย่างนี้เวลา
แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าเนี่ยเลือก packaging แบบไหนจริงๆ 15,000เนี่ยก็เรียกว่าได้ packaging ที่เรียกว่าเจ้าของแบรนด์ได้แล้วนะคะ ขึ้นอยู่กับลูกค้าจริงๆว่าลูกค้าอยากได้ส่วนผสมแบบไหนนะคะว่า ดีมากน้อยขนาดไหนเนาะความเข้มข้นบางคนเนี่ยใส่แค่หยิบมือสารสกัดเดียวกันแต่ใส่แค่ปลายนิ้วเนี่ยมันก็ถูกลง แต่ถ้าใส่แบบโอ้ปริมาณเป็นกิโลอย่างเงี้ยก็ราคาแพงนะขึ้นอยู่กับลูกค้าเป็นคนเลือกส่วนผสมแล้วก็สารสกัดค่ะช่วยมากเลยค่ะ เพราะว่าเรามาจากประสบการณ์อยู่แล้ว เราไม่ได้เติบโตจากการที่เรามาอยู่ดีก็มีโรงงานผลิตเลย ปกติเนี่ยเราก็เดินเข้าไปที่โรงงานผลิตแฟนนี่แหละค่ะ แต่ว่าพอเราเริ่มเติบโตมากขึ้นเนี่ยเรารู้เลยว่าคนที่เป็นคำว่าเจ้าของแบรนด์เนี่ยเจ็บมาเยอะแล้วกับคำว่าเจ้าของแบรนด์แล้วก็ผลสุดท้ายตายนะผลสุดท้ายหมดเงินนะเราเลยจะแก้ปัญหาตรงนี้ให้กับเจ้าของแบรนด์ก่อนมีการพูดคุยก่อนการผลิตทุกเจ้านะคะจะไม่ให้ลูกค้าจ่ายเงินก่อนแต่คุยก่อนพี่พร้อมไหมที่จะเติบโตจริงๆนะกับการสร้างธุรกิจของตัวพี่เองค่ะสำหรับใครที่อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถถามได้ที่ Line @tsw intergrowth ภาษาอังกฤษนะคะ